สวัสดีท่านท่านเลย วันนี้จะมาสอนทำให้เรากินพื้นที่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบง่ายๆ ในเกมกินพื้นที่แบบวงกลมอย่างเงี้ยนะ มาเริ่ม เพลงดังไปปะวะ ต่อลงตรงล่าง ถ้าอยู่กลาง แต่ถ้าอยู่ล่างอยู่แล้วก็ต่อยค่ะ ต่อตรง แต่ต่อใหญ่หน่อยนะ จะโดนเจาะได้ง่าย กินเหลือง นี่กินเหลือง ต้องจัดคู่แข่งก่อน แล้วค่อยนี่อย่าเป็นที่หนึ่ง เราตรงไปอย่างนี้ เราวงไปอย่างนี้จะเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาก็ได้แต่แนะนำให้เบี่ยงพื้นที่ที่มัน มีแค่เราแล้ว เราดูแล้วมันจะนั่นนะ มันจะไม่ปลอดภัยอ่ะ มันจะไม่ปลอดภัยต่อเราในอนาคตเราก็ต้องเหวี่ยงมาตรงนี้ตอนที่มันยังปลอดภัยอยู่นะ เหวี่ยงมา เหวี่ยงมา โอ้เหลืองเหลืองเหลือง วงกลมไปเลย วงกลมไปเลย ว้ายจะกินพี่เหรอจ้าจะกินพี่เหรอจ้า ไตโกนกินกลับไปดี วุบปั๊บ โอ้โหเกิดต่อหน้าต่อตาเลยโกงแบบ โกงแบบไม่มีเยื่อใยเกิดต่อหน้าต่อตา โคตรโกง มาเออ เฮ้ยอันนี้ง่ายง่ายเลยง่ายง่ายเลย แบกตรงนู้นดีกว่าแบกตรงนู้นแบกตรงนู้นตรงนู้นพื้นที่ ไอ้นี่มันโกง ไอ้นี่มันโกง ไม่รู้บอกโกงหมด อยู่กันแบบเป็นสุขเป็นสุขไม่ได้หรอวะ เออ อยู่เป็นสุขไม่ได้ก็โดนยิงกันไปซะ ได้ละ วิธีจัดการน้ำตาลนะ มันอยู่ในเงื้อมมือแล้วแหละ จะกินแล้วเหรอโชคดีเราถึงก่อนทัน โอ้โห ไม่ต้องกินแล้วน้ำตาลอะ ตรงนี้ลงกัดอย่างหนักเลยต้องซ่อม โอ้ แต่โซกินพื้นที่แบบให้น้ำตาล นวลกินแบบไม่รู้ตัวสักหน่อยเข้ามาทำไมก็ไม่รู้ เขียวเข้ามาเขียวก็โดน ตรงตรงต่อตรง โอ้นี่ของห่างกันต้องหลายสั้นนะนุ มามามาต่อเลย เอ๊ะเอ๊ะ แฮะแฮะแฮะแพ้อ๋อแพ้ ไม่แพ้รับบาปปะครับ โอ้ เล่นยากคือนั่นแหละไม่ได้เล่นมาหลายวันโอ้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 เก็บแล้ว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  ใจเย็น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 ไว้ใจเย็น หิวแห้งมันไม่ได้กินน้ำ อืมใจเย็นมาตรงนี้ก็ตัดเลย โอกาสที่พ่อแม่งจะไปลุมตรงนั้นมาไม่ได้มาง่ายๆ อืม มามามา มาต่อให้ไปโดนเหลืองต่อให้โดนเหลืองเลย เหลืองต่อตรงเหลืองต่อตรงอย่างนี้ก็โดนเหลืองต่อตรงอย่างนี้ก็โดน เทาเกิดใหม่วะเทาเกิดใหม่มีเทาเกิดใหม่มีเทาเกิดใหม่อยู่แถวนี้ ในด้านนู้นน่าจะปลอดภัยกว่า ด้านนี้เริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว ระหว่างนั้นก็ต่อไปด้วยกัน เสริมโครงสร้างให้แก่ฐาน โอกาสไอ้นี่โล่งมันไม่ได้มาง่ายๆ โอเคหมดหมดตรงนี้หมด ตรงนั้นก็หมด เขียวกินคนอื่นไปอยู่ เขียวอยู่ตรงนู้นอยู่ เขียวหันหน้าอืมเขียวหันหน้ากลับมาละ เขียวหันหน้าไปตรงนู้นอยู่ เขียวหันหน้าไปตรงนู้นอยู่ น่าจะเลี้ยวกลับมาไม่ทัน ต้องรีบ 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 เขียวแตก แตงโม มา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  ได้เวลาร้อยละ ได้เวลาร้อยละ เดี๋ยวสามสิบเนี่ยมันจะกลายเป็นร้อยทันที เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเก็บแล้วเก็บ เขียวจะเปิดศึกเหรอ เขียว เขียวจะเปิดศึกเหรอ เขียวไปนู่น เขียวไปนู่น เจาะเลย เจาะเลย เจาะ เจาะ เขียวไปทางนู้น เจาะ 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 เฮ้ย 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 เขียว เขียวแปลก โอ้ เจ็บถึงเลยว่า เดี๋ยวมาแปลกแหวกแนว มาใหม่ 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 ง่ายๆหน่อย รอบนั้นยากอ่ะ อืม ได้กินพื้นที่แบบรวดเร็ว รวดเร็ว มีคนจะเปิดศึกกับเราเยอะ มีคนจะเปิดศึกกับเราเยอะ แล้วที่หนึ่งอะเนาะ ก็ที่หนึ่งอะเนาะ มันก็ปกติแล้วที่จะมีคนเปิดศึกเยอะ มามามา <coughs> ต่อต่อต่อ อ๊บ เกือบถึงแล้ว มึงมาจากไหน มึงมาจากไหน อยู่สุขกันไม่ได้ อยู่ไปสุขไปสุขกันไม่ได้ อยู่ไปสุขกันไม่ได้ใช่ไหม ฆ่าแม่งให้หมดนี่แหละ แกดูสเต็ปกินคนรวดเดียวแบบไม่รู้ตัวป่ะ ไม่งั้นคงก็ต้องเจาะออกไปอ่ะ ไม่มีทางเลือกเว้ยพวกมันอ่ะ ดักไว้หมดแล้ว เราดักไว้หมดแล้วมันไม่มีทางเลือก ยังไงมันก็เจาะมันเจาะเราไป ว่า ไอ้เขียวนี่แก อยู่เป็นสุขไม่ได้เหรอ เจอใช้โมเดลเขียวอีกนะ ถ้าเจอโมเดลเขียวอีกนะจะกินทั้งหมดเลย ตอนนี้ต้องตรง ตอนนี้ต้องตรง ทางนี้เลนตรง มีคนหายมีคนหายไปจากอันนี้ละ ทางนี้เน้นตรงทางนี้เน้นตรง ขึ้นเป็นที่หนึ่งด้วยปะเรีย จะสู้เหรอจะจะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาเหรอ จะเอาเหรอมาใหม่แล้วห้าวเหรอ อย่าเจาะอย่าเจาะอย่าเจาะแต่ไม่มีเหตุผล มาใหม่แล้วห้าวเหรอ ห้ามเจาะ เห็นป้ายไหมห้ามเจาะห้ามเจาะคนมีมงกุฎ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปั๊บ เกียบเหลี่ยมเหลี่ยมหมอเหลี่ยมหมอ ไอ้นี่คุณคุณไอ้นี่ไอ้นี่เหลี่ยมได้เลย นี่เหลี่ยมได้เลย เขียวไว้ใจไม่ได้ครับเขียวไว้ใจไม่ได้ ยิ่งเป็นอันดับสองได้อยากขึ้นอันดับหนึ่งแน่นอน ปึ๊บปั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 ๊บ ปุ๊บเก็บปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บอืมอืม เออจะฆ่าข้าเนี่ยยัง อ่อนหัดไปอีกร้อยปี ไม่มีใครเจาะเราเลยนะจริงๆอ่ะ มันไม่มีใครเจาะเราเลยนะเฮ้ย คน ที่นี่นิสัยดีไงไม่เจาะไม่เจาะไม่รู้จะเจาะกัน สีแดงต้องพยายามเจาะเราแน่นอนเพราะมันเป็นระดับสองมันต้องอยากขึ้นระดับหนึ่งอยู่แล้ว แดงแตงโมเนี่ยแปลกอะ โอ้ปั๊บ ปั๊บ มาดิจะฆ่าฆ่ายัง ยังอ่อนทันไปอีกพันปี ปึ๊บ วนอยู่แต่ตรงนี้แหละวนอยู่แต่ตรงนี้วนอยู่แต่ตรงนี้แหละ จริงๆเราสามารถต่อตรงกินครึ่งแมปได้เลยเนี่ย แต่ว่าเสี่ยงเกิน เพราะตรงกลางอ่ะไม่ไม่ค่อยอันตรายหรอกแต่ไอเนี้ย อันตรายอันตราย มันต้องเจาะเราแล้วแดงอ่ะไม่งั้นมันไม่ชนะแน่ แดงเอาไงแดงแดงแดงเอาไง เดี๋ยวเราอยู่สองคนแล้วนะแดง แดงจะเหลี่ยมอ่ะแดงแดงอย่าเหลี่ยมแล้วนะแดง แดงอย่าเหลี่ยมแล้วนะแดง แดงเราเทานะแดง รู้ใช่ไหมว่าเทาเป็นยังไงอะแดง จะเหลี่ยมแล้วอะแดง จะเจาะแล้วนะแดง รู้ใช่ไหมว่าคนเทาๆเป็นคนยังไงร้อยเปอร์เซ็นต์อะครับ